เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับนี่ผมมาชี้เป้ารถสวยๆมาชมเลยซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็น Honda ครับปี 2005 ครับ เครื่องเกียร์ดีสีสวยเงาฉ่ำเลยโฉมตาเหยี่ยวเครื่อง 1.7 vtex เครื่องดีครับความร้อนนิ่งวิ่งทางไกลสบาย เกียร์ดีเกียร์ออโต้เข้าครบทุกเกียร์ ของเครื่องเดิมๆครับสวยสะอาดคันหน้าบางๆ ตะเข็บซ้ายขวาไม่มีรอยชนหนักนะครับสมบูรณ์พร้อมใช้ครับ ราคาสุดคุ้ม 59,000 บาทเท่านั้นเองถูกกว่าหน้าเต็นท์แน่นอนครับ 59,000 บาท ครับเที่ยวครับใช้งานครับคุ้มค่าคุ้มราคา ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยนะครับมาชี้เป้ารถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อประจำทุกวันได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ เกียร์ออโต้ครบทุกเกียร์นะครับระบบไฟใช้ได้ครบหน้าปัดเรือนไมล์ใช้ได้ครบ เบาะหนังสภาพดีสีสันบางๆครับ ด้านบนอาจจะมีเลกเกอร์ด้านบ้างนะครับเลกเกอร์ด้านแดดเลียบ้างครับด้านบนครับบางๆครับไม่มีชนหนักไม่ได้ทำสีใหม่ สนใจก็ไปดูทดลองขับกันครับ เบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเช่นเดิมถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับสวัสดีครับ